สวัสดีคุณเพียวค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ถอยรถอยู่เลยคุณเพียว <laughs> ต้องจอดรถก่อนนะ
คุณเพียว คุณเพียวอยู่แถวไหนคะเนี่ย
อยู่บ้านแล้วครับ
ไอ้ให้เรียบร้อยก่อนไหมฮะเราเราค่อยคุยกันยาวๆหรือว่าพร้อมเลย
เรียบพร้อมเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับ
อ๋อนี่ก็คือเพิ่งกลับจากที่ทำงาน
มา
ไม่ใช่ครับออกไปซื้อของมาครับ
อ๋อ
อ๋อเป็นชื่อเรื่องว่าอยากลองของ อันนี้เป็นประสบการณ์ส่วนตัวของคุณเพียวเองเลยไหมคะ
ใช่ครับ ผมอยู่ในเหตุการณ์ครับ
อือหือมา
อืมเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นนานหรือยังคุณเพียว
ยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปีที่แล้วเกิดอะไรขึ้นคุณเพียวเริ่มได้เลยค่ะ
อืม
ครับ ก็เมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วเนี่ยยังเรียนอยู่ประมาณมสองหรือมสามผมไม่แน่ใจ แล้วเป็นช่วงปิดเทอม พอปิดเทอมเนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปเที่ยวบ้านแฟนของพี่สาวผม
อืม
ที่จังหวัดระยอง
ค่ะ
พี่สาวผมเนี่ยชื่อพี่กล้วย ผมไปไปเที่ยวแล้วมีวันหนึ่งพี่ๆเขาก็นั่งนั่งกินนั่งนั่งเล่นนั่งคุยกันนะครับแล้วอยู่ดีก็มีพี่คนหนึ่งบอกว่าเฮ้ยไปลองของกันไหม
อืม
พี่กลุ่มเนี่ยจะอายุห่างจากผมประมาณหกปีครับ
อืม
ก็เลยแบบพากันไปตามภาษาวัยรุ่นพาหนะที่ใช้ไปคือรถแถวนั้นนะครับ
อืม
เขาจะใช้มอเตอร์ไซค์พ่วงข้าง
ครับ
ครับก็ไปกันสองคันคนที่ไปก็มีประมาณผู้ชายประมาณห้าคนผู้หญิงอยู่ประมาณสองคนหรือสามคนเนี่ยผมจำไม่ได้
อืม
พอไปถึงสถานที่ที่จะไปลองของผมจะบอกลักษณะคือเป็นลักษณะป่าสนทึบๆเลยครับแล้วไม่มีไฟทางมืดเลย
อืม จังหวัดอะไรคุณเพียว
แล้ว ระยองครับ
อ่า
ระยองอ่า
คือสถานที่เนี่ยถ้าใครเคยฟังเรื่องผีอ่ะจะมีคนไปลองกันเยอะมาก
อืม
ฝั่งตรงข้ามเป็นทะเลทางเดินเข้าไปปูด้วยตัวหนอนเป็นอิฐตัวหนอนนะครับ
อืม อืม
อืม อืม
ไม่กว้างมากประมาณคนเดินได้เรียงหน้ากระดานประมาณสามคนไม่เกินนี้ครับ
ครับ
อืม
ก็เดินเข้าไปตอนนั้นน่าจะประมาณสักสี่ทุ่มห้าทุ่มครับ
ค่ะ
มันดึกแล้วอ่ะแทบจะไม่มีรถวิ่งแล้วครับถนนเส้นนั้น
อืม อืม
ครับก็เดินกันเข้าไปแล้วสมัยนั้นนะครับวัยรุ่นเขาจะฮิตดูดเจเล่ไลท์กันอ่าก็ถือคนละแก้วเข้าไปเลยถือเดินดูดไป
อ๋อ
อืม
แล้วก็
เออ
มีพกกล้อง
ค่ะ
กล้องสมัยนั้นไม่ใช่กล้องที่เป็นกล้องดิจิตอลนะเป็นกล้องฟิล์มอยู่
อ่า
อืม เมื่อยี่สิบปีที่แล้วเนาะ
ถ่าย
อืมค่ะ
อ่าครับถ่ายแล้วอ่าถ่ายแล้วเก็บมายังดูภาพไม่ได้ต้องไปล้าง
กล้องแฮนดิแคม โอ้โห
ครับ
เก่าจริง
ก็พอเดินเข้าไปสักระยะเนี่ยมันมืดมากรู้สึกว่าจะมีไฟฉายแค่สองกระบอกหน้ากับท้าย
อืม
ครับ
อืม
เดินเข้าไปประมาณร้อยเมตรอะครับผมจำไม่ได้แต่มันลึกเหมือนกันก็จะเจอศาลเพียงตาอยู่ซ้ายมือ
อืม
ศาลเพียงตาเยอะมากหักๆอะครับ
อืม
ก็ถ่ายรูปตรงศาลเพียงตาเลยถ่ายประมาณ สามสี่ รูปอะครับแล้วก็จะเดินเข้าไปคือพี่ผมมาบอกว่าถ้าเดินเข้าไปสุดอะมันจะเป็นบ้านร้างหรือรีสอร์ทร้างผมจำไม่ได้
อืม
ถ้าไปสุดทางอะครับ
ค่ะ
แต่ทีนี้พอเดินผ่านจากศาลเพียงตาไปสักแป๊บหนึ่งอะครับมันจะมีต้นไม้ใหญ่อยู่ขวามือใหญ่มากใหญ่ประมาณสองคนโอบ
อืม
แล้วพี่ผมคนนึงอะผู้ชายอะครับผมจำชื่อเขาไม่ได้เขากินเจเล่ไลท์หมด แล้วเขาอะโยนไอ้แก้วเจลลี่ไลท์ไปข้างทาง
อืม
อืม
แล้วเพื่อนเขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่าโยนอย่างนั้นเดี๋ยวมันก็เจอดีหรอกไปเก็บเลย
อืม
ค่ะ
อืม
พี่คนที่โยนเขาก็เดินไปเก็บข้างๆต้นไม้เดินไปเก็บปกติถ้าเราเดินไปเก็บเราจะหันหลังกลับมาเลยถูกไหมครับ
อ่า
อืม
เข้าทางเลยหันหลังกลับมาเข้าทางแต่พี่คนเนี้ยเดินไปเก็บแล้วเดินอ้อมไปหลังต้นไม้ต้นไม้สองคนโอบจริงๆแล้วมันใหญ่แต่ว่าเราเดินอะนับหนึ่งถึงสามเราก็จะโผล่มาอีกฝั่งหนึ่งแล้ว
อา
อืม
แต่พี่คนเนี้ยเหมือนเดินไปสักห้าหกวิเลยครับเขาหายไปหลังต้นไม้แล้วเขาก็โผล่มาพอโผล่มาเขาก็นิ่งแต่เขาก็ไม่ได้เป็นไรครับเขาก็นิ่งนิ่งเสร็จอ่ะทุกคนก็บอกไปไปไปต่อไปต่อรีบไปแต่พี่คนที่เดินไปหลังต้นไม้อ่ะพูดว่ากลับเถอะ
อืม
อืม
เออพอแล้วไม่ต้องไปแล้วเขาพูดอย่างนี้
จู่ ๆ ก็พูดแบบนั้น
ก็ใช่ใช่ทั้งที่แบบตอนแรกมากันคึกคืนเลยไปแน่ถึงแน่แน่นอน
อืม
จาก
แต่พี่คนนี้บอกว่า
อารมณ์ก๋ากั่น
กลับเถอะ
ก็คือนิ่งมาเลย
นิ่งไปเลยไม่รู้ว่าเขาเห็นอะไรตกลงอ่ะกลับก็กลับแต่ตอนกลับอ่ะความรู้สึกผมอ่ะผมเดินจับมือพี่ผมอยู่นะแล้วผมก็เดินหลับตาเพราะผมไม่กล้ามองอะไรเลยขากลับมันรู้สึกมันมันเย็นมันวาบมันมันบอกไม่ถูกครับมันมันเสียวสันหลังไปหมดแล้วอ่ะ
อะฮะ ครับ
อืม
อืม
ผมก็เดิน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 แล้วพี่คนหนึ่งก็พูดว่าถ้าเจออะไรอ่ะอย่าเพิ่งพูดนะไว้ไปคุยกันข้างนอก
อืม
อืม
ห้ามทักห้ามพูดอะไรเลยนะผมก็เดินหลับตาเดินจนออกมาถึงหน้าทางเข้าอะครับก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปริมหาดอีกฝั่งหนึ่งเยื้องๆมันจะมีโต๊ะม้าหินอ่อนให้นั่งริมชายหาดครับ
ครับ
ค่ะ
ก็ไปนั่งคุยกันว่าเจออะไรมีพี่คนหนึ่งก็บอกว่าได้ยินเสียงเหมือนเสียงคนหัวเราะอยู่ข้างบนต้นไม้อะไรเงี้ยครับผมก็นั่งฟังนั่งฟังนั่งฟังอ่ะคนนู้นเจออย่างนี้คือมันตอนนั้นมันจับประเด็นไม่ได้ว่าเขาเจอแล้วมันก็คือมีเสียงหัวเราะแต่ผมก็ไม่รู้ว่าจริงแบบผมเองอ่ะไม่ได้ยินอะไรเลยผมไม่ได้สัมผัสเลยผมแค่เสียวหลังแล้วผมก็หันไปเจอพี่พี่คนหนึ่งเป็นเพื่อนพี่สาวผมชื่อพี่กล้วยเป็นพี่ผู้หญิงอีกคนหนึ่งเขาก็นั่งนิ่งๆผมหันไปแล้วผมก็เห็นเขาปกติตาคนเรามันจะมีแววนึกออกไหมครับ
อืม
อืม
มันจะมีเงาเงาและยิบระยับอะไรเงี้ยครับแต่พี่เขาตาเหมือนคนตาแข็งๆแห้งๆไม่มีแววตานั่งนิ่งๆไม่พูดกับใครเลยผมก็เลยไปสะกิดพี่ผมที่นั่งข้างๆว่ากล้วยพี่กล้วยดูดิเขาน่าจะชื่อพี่อ้อครับผมจำชื่อเขาไม่แม่นดูตาเขาดิทำไมเขาเป็นอย่างนั้น
อืม
แล้วพี่ผมว่าเออว่ะเขาก็ไปสะกิดพี่อีกคนนึงสะกิดกันรอบวงเลยคราวนี้
อืม
แล้วพี่พี่คนที่ชื่อพี่อ้อเขาก็ยังนิ่งอยู่ไม่แบบไม่ไม่รู้สึกรู้สาเลยครับก็เลยบอกกลับเถอะก็พากันกลับไปที่บ้านแฟนของพี่สาวผม
อืม
ขี่มอเตอร์ไซค์พอกลับไปถึงที่หน้าบ้านปุ๊บแฟนของพี่ผมเนี่ยก็วิ่งไปหาพ่อเขาไปเล่าว่าเนี่ยตอนเนี้ยมีพี่คนนึงเนี่ยโดนเหมือนเป็นอะไรไม่รู้นิ่งๆไปเลยแล้วพ่อเขาก็เหมือนเป็นคนที่มีมีเซนส์หรือเขาเรียกว่าคนธรรมะอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
เขาก็เดินออกมาเขาก็บอกว่าเขาตามมานะให้รีบเข้าบ้านเขาเข้าบ้านเราไม่ได้
อืม
ครับก็พางเข้าบ้านพอเข้าบ้านปุ๊บพี่คนนั้นนะครับที่ที่แข็งแข็งตาแข็งแข็งอ่ะก็เหมือนมีสติกลับมาเฉยเลยบอกว่าเอ้าเรากลับมาแล้วเหรอ
อืม
อืม
เรากลับมาบ้านแล้วเหรอก็ผมก็ขนลุกกลัวเลยแล้วคืนนั้นนะผมจำไม่ได้ว่าเขาคุยอะไรกันต่อแต่เขาไม่นอนกันผมมาง่วงผมผมเด็กสุดก็เข้าไปห้องนอนแล้วห้องนอนเป็นห้องนอนใหญ่ๆมีแต่มีเตียงเตียงเดียวประมาณหกฟุตแล้วก็พื้นที่หน้าเตียงเนี่ยเป็นปูนนะครับ ให้นั่งล้อมวงกันได้เขาก็นั่งเล่นไพ่กันผมก็เลยนอนแต่ผมก่อนนอนผมคิดในใจว่าอย่าให้พี่อ้อมานอนข้างผมนะ
อืม
ถ้าเออผมตื่นมาเนี่ยผมผมไม่อยากเห็นภาพนี้นะ
อืม
อืม
ผมก็เผลอหลับไปตอนไหนไม่รู้แล้วอยู่ดีมันก็ตื่นขึ้นมาตื่นขึ้นมาประมาณผมจำเวลาไม่ได้แต่มันมืดอยู่มันมืดอยู่แต่มันมีเสียงไก่ขันก็น่าจะใกล้เช้าเช้าแล้วแหละครับ
ค่ะ
ผมก็หันไปสรุปพี่อ้อเนี่ยครับนอนข้างผม
โอ
ฮ่า
หันหน้ามาแต่เขาหลับตานะผมก็คิดในใจว่าอย่าลืมตานะ
้
<laughs> อย่าลืมตานะอย่า
อืม
ไม่อยากเห็นแววตาแบบแข็ง
เป็นแบบหนังนะ
อา
ทื่ออันนั้นอีกแล้ว
ใช่ อย่าเป็นแบบในหนังนะแต่ผมเขาก็ไม่ลืมตาผมก็เลยพลิกตัวหันตะแคงมาอีกฝั่งหนึ่งเพื่อหลบเขาอะไรครับ
อืม อืม ครับ
แล้วก็แบบข่มตานอนมันนอนไม่หลับอะครับ
อืม
สักพักหนึ่งผมรู้สึกว่าเหมือนมีพี่เขาอ่ะลุกลุกขึ้นออกจากเตียง
ค่ะ
แล้วเปิดประตูห้องออกไป
อ่า
ผมอ่ะยังไม่หลับเพราะเพราะว่าผมผมระแวงแล้วผมตื่นแล้วผมนอนไม่หลับแล้ว
เสียวหลังอยู่ นอนเสียวหลังอยู่
ผมเลย ใช่เขาก็เดินออกไปเสร็จปุ๊บผมก็เลยเหมือนจะคานแอบดูครับแอบดูตรงประตูเพราะเขาเปิดประตูไปเขาปิดประตูไม่สนิท
อ้อ
ค่ะ
เขาแง้มไว้
อืม
อืม
ผมเลยคานไปแอบดูว่าเขาไปไหนอาจจะเข้าห้องน้ำหรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ว่าตามไปปุ๊บเห็นเขาเดินออกไปทางหน้าบ้าน
อืม
แล้วก็เปิดประตูบ้านแล้วก็เหมือนยืนคุยกับใครไม่รู้ที่หน้าบ้าน
อืม
อืม
ซึ่งเวลานั้นมันไม่มีใครมันเช้ามืดอยู่แล้วผมก็ไม่เห็นว่ามีใครยืนอยู่เขาก็ยืนคุยอยู่พักนึงแล้วเหมือนเขาคุยเสร็จแล้วเหมือนหรือยังไงไม่รู้อะครับเขากำลังจะกลับเข้ามาผมก็เลยขึ้นมานอนกลับมาแกล้งหลับเหมือนเดิมเขาก็กลับเข้ามานอนเหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยเหมือนคนละเมอเดินไปแล้วเดินกลับอะครับ
ค่ะ อืม
ทีนี้พอเช้าผมก็เลยเล่าเรื่องเนี่ยให้พี่สาวผมมาฟังว่าเมื่อคืนเนี่ยพี่อ้อเดินไปคุยกับใครไม่รู้หน้าบ้านอะไรอย่างเงี้ยครับก็เรื่องไปถึงหูพ่อของแฟนพี่ผมอีกทีนึงเขาก็เลยบอกว่ายังไงก็ต้องไปวัดแล้วแหละผมก็จำไม่ได้ว่าชื่อวัดอะไรพอไปหาหลวงพ่อก็รดน้ำมนต์นะครับหลวงพ่อก็ไม่ได้ทักอะไรเหมือนในหนังนะครับก็รดน้ำมนต์ปกติเลยประมาณเนี้ยครับเรื่องเรื่องมีแค่นี้มันไม่ไม่มีผีเป็นตัวเป็นตนนะครับ
อืม อ
อืมื
ม
คุณเพียวนั้นขอย้อนกลับไปตอนที่เรากลับมาที่บ้านแล้วคุณพ่อก็บอกว่าให้รีบเข้าบ้านเพราะว่าตอนนี้เขาตามมาคุณพ่อเขาได้บอกไหมคะว่าลักษณะของสิ่งที่ตามมาเนี่ยมันเป็นยังไง
ใช่ อ่ะ ใช่ใช่เขาบอกว่าเป็นผู้หญิงตามมา
อืม
อืม
ให้รีบเข้าบ้านเขาเข้าบ้านเราไม่ได้
อืม
ครับ
แล้วได้มีโอกาสไปคุยกับพี่อ้อไหมคะช่วงจังหวะที่เขาตาแข็งไร้แววตาช่วงนั้นเขารู้สึกยังไง
ผมมันไม่ได้คุยแต่พี่เขาอาจจะคุยกันนะครับเขาน่าจะไม่
อืม
อืม
รู้สึกตัวครับเพราะว่าเขามาถึงบ้านเขาก็บอกว่าอ้าวมาบ้านแล้วเหรอ
อืมอืม
ครับเหมือนแบบ
อืม
ลอยมาเลยอะครับ
อยากรู้หลังจากรดน้ำมนต์เสร็จอะ
อืม
แล้วเขายังเป็นคนปกติไหม หรือว่า
เป็นปกติเลยครับหลังจากรดน้ำมนต์เสร็จก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกเลยก็ปกติเลยครับ
เหรอ เคยได้ไปถามไหม พี่จำได้ไหมว่าพี่เดินออกไปหน้าบ้าน พี่ไปทำอะไรอะไรอย่างเงี้ย
ถามเขาบอกเขาก็ไม่รู้ตัวเขาเขาไม่รู้เขาคิดว่าเขานอน
อื
แล้วพี่คนที่เดินเข้าไปหยิบเจเล่แล้วบอกว่าหายไปห้าหกวิแล้วบอกให้เพื่อนกลับอะถามเขาไหมว่าเขาเจออะไร
เหมือนเขาถามครับแต่อันเนี้ยผมจำไม่ได้จริงๆมันผ่านมานานมากแล้วเหมือนเขาน่าจะคุยกันนะครับ
อืม
อืมแต่เราเด็กสุดในกลุ่มใช่ไหม
จำไม่ได้ ใช่ผมชะเง้อคอฟังอย่างเดียวเลยแต่ผมก็จำใจความไม่ได้พอหันไปเจอหน้าพี่อ้อก็ทุกอย่างก็สตันหมดแล้วผมก็สตันแบบ
จริงคุณเพียว
อืม
แปลก
อ่ะเรื่องนี้ผมว่าต้องไปตามต่อคุณเพียวต้องไปสัมภาษณ์ทุกคนที่ที่เคยเจอเหตุการณ์นั้นไง
ๆคือ
เพราะว่า
เออ
พี่สาวผมอะเลิกกับแฟนคนนี้ไปแล้วด้วย
ค่ะ
อ๋อโอเค
อ๋ออ่ะอันนี้ก็จบแล้ว
มันก็ยากกับการต่อติดคือ
เออเออเออ
ใช่
รู้สึกผิดที่บอกว่าก็ไม่เกี่ยวกันนะอะไรเงี้ยเออไม่อยากพูดต่อ
เออแต่ว่าเข้าใจมันมันมันเป็นประสบการณ์ที่ถ้าเป็นเราเจอกับตัวเองจริงๆคือมาเล่ามันอาจจะไม่ได้มีผีอะไรออกมามากมายแต่ว่า
แต่จริงๆผมว่า
ใช่ครับ
มันมันน่ากลัวนะถ้าเราเจอกับตัวเองจริงเราก็คงไม่ไหวเหมือนกันอะ
ใช่ครับ
ก็คือคุณเพียวเนี่ยเป็นเด็กที่สุดในกลุ่มแล้วไปเที่ยวกับ
อืม
ใช่ครับ
กลุ่มของของพี่อ่ะ
ฟิลว่าโดนลากไปอย่าง
ใช่ครับ
ฟิลว่าเออไปเหมือนเด็กแบบต่างวัยอ่ะแล้วไปอยู่ตรงนั้นน่ะแต่ว่า
นั้นน่ะ อืมค่ะ
ใช่
แต่สิ่งที่เราไม่อยากเจอเราภาวนาอย่าเจอเนี่ยเจอหันมาแล้วแบบจังหวะนั้นผมเป็นผมช็อกนะ
นั่นแหละครับ
ที่ไม่อยากนอน
เออ
ก็
ข้างๆแล้วเขามาอยู่ข้างๆอ่ะ
อืมอืมขอบคุณมากเลยคุณเพียวที่โทรเข้ามาเ
ใช่
เออ
ล่าให้เราฟังแบบโหอุตส่าห์สละเวลา
ครับ ใช่คุณเพียวต้องเอาไอ้คลิปเนี่ยไปให้เพื่อนๆกลุ่มนั้นได้ได้ดู
เออ ก็บอกว่าแฟนเขาเลิกเออพี่สาวเลิกกับแฟนไป
ไม่เดี๋ยวเผื่อเขาเขา
เดี๋ยวให้พี่สาวฟังเดี๋ยวให้
แล้ว
เออเผื่อเขาอยากติดต่อกันเองไง
เออเออได้คุณเพียวขอบคุณมากๆเลยนะคะ
ได้ครับ
คร
สัวัสดีค่ะ
บ ครับผม
อังคารคลุมโปง